เสร็จเราเสร็จเรา
Do you want to know? Well, I've been thinking about you,
เนี่ยล่ะ
and I think I have to.
สวัสดีค่ะทุกคน ฮัลโหล ฮัลโหล วันนี้เรามาพร้อมกับทุเรียนภูเขาไฟ เราสั่งทุเรียนมาลูกหนึ่งนะคะ น้ำหนัก 4.2 โลค่ะทุกคน สั่งมาจากศรีสะเกษพี่น้อง มื้อนี้สิมาปอกทุเรียนนำกันด้วยจ้า ปอกทุเรียนครั้งแรกจะเป็นยังไง <laughs> อันนี้เราปอกกินเองนะคะ
กิน
ไปดูว่าหน้าตามันจะผ่านไหม แต่ว่าก่อนอื่นเราลองจิ้มจิ้มมันดูแล้วนะเนี่ย เราลองแกะดู ซื้อมาได้3 วันแล้วทุกคน สั่งมา เขาเด็ดจากต้นใหม่ๆ ก็เหลืองแล้วนะ วันนี้เราก็จะมาปอกกัน อุปกรณ์มีอะไรบ้างคะคุณ แล้วอะไรอีก
ไปแล้ว
<laughs> มีสองอย่าง
มืออาชีพเลย
จะได้กินหรือเปล่า เบื้องโลด ทุเรียนจะเป็นเม็ดหรือจะเป็น พูแต่ดูที่เขาปอกเขาทำง่ายนะเอง
เอาเข้าจริงนะ ปอกแตงโมง่ายกว่า งานเข้าแล้ว
อะไรคะ
โอ้โหถึงเนื้อเลย
ไหนดูซิ ไหนขอดูหน่อย ดูข้างหลังสิ โอ้ เปลือกมันบางมากเลยอะไหนดูซิข้างหลัง
เนื้อมันอย่างหนา
โอ้โห ทุเรียนเปลือกบางมาก
งานงอก
ไม่เป็นไรค่ะคุณ ไปต่อค่ะ ครั้งแรกของนางนะคะ ปอกทุเรียนให้เมียกิน ต้องเป็นเม็ดสวยๆเหมือนที่ร้านเขาปอกให้นะคุณ
มา จะดี
ไม่มีตัวช่วยเนาะถุงมือที่เป็นหนังๆอ่ะกันหนามทุเรียนอ่ะ นะคะ นางก็จะแงะซ้าย
ไม่ไหว
แงะขวา แงะยังไงก็ไม่รู้นะคะ จะเป็นเม็ดทุเรียนให้เราได้กินไหม มีการเล็งนะคะ เล็งภู ทำเหมือนมืออาชีพ แต่ที่จริง ไม่ใช่มืออาชีพ
ไหนก็ไม่รู้
มาดูทุเรียนภูเขาไฟจะกลายเป็นทุเรียนอะไรนะคะ หลังจากที่นางผ่าแล้ว จะทำทุเรียนเราเละไหมอ่ะ
ภูอยู่ข้างหลัง
ลองดูภูแรกก่อนดีไหม ตัดหัวตัดท้ายแล้วนะคะ <laughs> ตัดหัวตัดก้นแล้วเด้อบาทนี้ <laughs> โอ้มันเปลือกบางจริงดูดิ
ถึงเม็ดอีกแล้วอ่ะ
เนื้อมันเนี่ยถึงเม็ดอีกแล้ว
อะไรเนี่ย
เปลือกบางจริงๆ เขากินเป็นเม็ดนะ ทุเรียนอ่ะ เขาไม่กินแบบเละๆนะ เป็นภูๆสวยๆ
<laughs> เดาไม่ได้เลยครับ อยู่แล้วว่า
พยายามต่อไป สู้เขา ทาเคชิ
ไม่ใช่แหละ
<laughs>
อ๋อ น้ำก็ต่ำอย่างเงี้ยก็ยาก
ที่จริงลูกมันสวยนะ ทุเรียนจะต้องเม็ดงามๆ โอ
บอกแล้วก้รีดผิด
มาแล้วค่ะ ออกมาแล้วค่ะ
กรีดผิด โอ้
ว้าว
ผิดภูไปหน่อยครับพี่น้อง
แต่เนื้อโอ้ยมันแห้งดีเนาะ ทุเรียนแบบแห้งมากเลยอะ ว้าวว้าว เย่หอมมาก แต่กลิ่นเขาไม่แรงเหมือนทุเรียนทั่วไปเนาะ ปกติถ้าเกิดขนาดนี้กลิ่นมันจะหึงเต็มห้องเราแล้วนะเนี่ย เดี๋ยวเข้าไปหาจานก่อนนะ
อืม
อุ้ยรอดูก่อน ห
อืมู
รู้สิทุกคน
น่ากินนะครับ
เดี๋ยวนะคะ ไหนไหน
เอาแม่จานมาใส่
พูน โอ้โห มันสุดยอดจริงๆอ่ะ หูใหญ่มาก เสร็จเรา เสร็จเรา เดี๋ยวไปหาจานมาใส่ก่อนค่ะ เอาพี่เก๋ถือไว้ก่อนพี่ดิก นี่เสร็จเรียบร้อยแล้วหนึ่งภู แกะเม็ดเลยค่ะคุณ
ไม่เอามันละมันแกะ
เราเตรียมจานแล้ว แงะข้างล่างแงะข้างล่างตรงนี้สิคะ เห็นเขาแงะกันตรงนี้เออ โอ้ยเละสิอย่างนั้นอ่ะโอ
เละที่ไหนเรา
้ สวยงามมากดูสิ ดูแบบใหญ่มาก นี่เราได้แล้วสวยๆหนึ่งภู เดี๋ยวเราจะชิม ลองชิมดู โห นี่มันแห้งจริง เนื้อมันแห้งมากเลย
ตุก อะไร เป็นไงครับ
มันมาก แล้วหวานแบบละมุนอะ กลิ่นก็ไม่แรงด้วย
มีป่ะเนี่ย
มีสิ นั่นไง เจอแล้ว ต้องค่อยๆพิถีพิถัน ใช่ไหมคะคุณ
ได้แล้วกินเอง
<laughs>
นู่นปีหน้าเลย
อันนี้เป็นทุเรียนศรีสะเกษนะคะ ทุเรียนภูเขาไฟ ลูกแรกของเราเลย ที่เคยลองชิมดูเห็นเขาบอกว่าอร่อย ว้าว แต่ภูใหญ่จริงๆอ่ะ เดี๋ยวเราต้องผ่าดูเม็ดข้างในว่าเม็ดเขาใหญ่ไหม แต่ชิมไปเมื่อกี้แบบว่า ไม่ได้หวานมากนะ แต่ว่า มันมันแล้วก็อร่อยอ่ะทุกคน แซ่บน่ะ บอกเลยว่าแซ่บน่ะ <laughs>
อืม
ว้าว ออกมาแล้วชิ้นที่สอง
อืม นึกว่าจะไม่มีเม็ดนะ ลูกเบลอเลย
จิ้มให้หมด <laughs> จิ้มให้หมด เอาให้หมด
เสียดาย รองเท้า บอก
แซ่บปะ
อืม
<laughs>
ผ่าน
เหลืออีกกี่ภูคุณนับดูสิ
สอง
อุ้ยตรงนี้โดนเนื้อมันไปละ
ผิดมันเบี้ยว ไปไม่ถูก
โอ้ยโดนภูมันด้วย โอ้ย
จะแบ่ง
โดนไปหน่อย
มันแบ่งไม่ถูก มัน ระยิบระยับ
อุ้ยเอาตรงนี้มันหน่อย เอาตรงนี้มันหน่อย เสียดายเสียดาย เอ๊ะมีถึงมือ ยังยังยัง <laughs> ชิมค่ะ ชิม แซ่บ ดูดิ ความสุดของภูมันน่ะ
ปอกยาก
สุดจนท้ายดูดิ โห ภูนี้ถ้าจะเละ <laughs> เนาะ
เบี้ยว
ฟึบ ว้าว สวยงาม สวยงาม ก็ยังได้อยู่
อืม
ได้อยู่ ได้อยู่
มันใหญ่นี่หว่า
เนียนเนียนค่ะ เนียนเนียน อุ้ยหิวแล้วอ่ะ
มันใหญ่ปะเนี่ย น่าจะใหญ่ สองอันติดเลยไม่รู้
นี่น่าจะภูใหญ่สุดแล้วมั้งน่ะ ระหว่างนี้เราก็ชิมไป ดูสิคะ
อืมไม่ได้
อร่อย อุ้ยมันอร่อยสมคำล่ำลือ จริงๆ ว้าว อันนี้สวยมาก ใหญ่ด้วย
อ้าวมันกลายเป็นคู่ไปแล้ว เดี๋ยวสองคู่ติด งานงอก ผ่าน
เอ้ย ว้าวปัดโถปัดโถ
อ้าวมีเหรอเนี่ย
อย่างใหญ่ ทุกคนอย่างใหญ่
ใจเย็น
ว้าว
เม็ดใหญ่เบ้อเลย แต่ทุเรียนมันมีไหมเนี่ย ต้องไปปอก
นะ น้องเบิ่งอุ้ยเม็ดเต็มดีขนาดมึงนะ ว้าย เต็มคักเต็มแน่ เป็นแต่แซ่บบ่เป็นแต่แซ่บบ่พี่น้องเป็นแต่แซ่บบ่อู้ยัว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  นี่เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะคะทุกคน ทุเรียนภูเขาไฟของเรา ว้ายอดบ่ได้แล้วมากินน้ำกันเถอะเฮา เปลือกมันก็บ่หนาปานใดพี่น้อง เปลือกบางนะคะอุ้ยเม็ดเต็มทุกเม็ดเลย เป็นไดยั่ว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  ยั่วบ่ยั่วบ่กลิ่นก็ไม่แรงด้วยนะคะ กลิ่นเขา หอมแบบละมุนละมุนไม่แรง รสชาตินี้ไม่ต้องพูดถึงค่ะ เมื่อกี้แอบชิมไป 2-3 คำ แซ่บเด้อ ลืมบอกพี่น้องทุเรียนนี่สั่งมาจากศรีสะเกษนะพี่น้องเดี๋ยวจะให้รายละเอียดไว้ใต้ คลิปก็แล้วกันเด้อพี่น้องเด้อถ้าใครสนใจนะคะก็
จะหมดแล้ว
ติดต่อ หน้าสวนได้เลยนะคะ ก็ทุเรียนราคาขึ้นลงตามช่วงนะคะทุกคนก็คุยกับทางสวนเอาก็แล้วกันเนาะ แต่ที่เราซื้อมานี่ก็คือโลละ190นะคะ นี่จ้า นี่เลยหน้าตาทุเรียนของเราเนาะ พาออกมาก็เป็นตะกินอยู่นี่ล่ะ ก็ไม่เร็วนะ นพรุษ เธอก็ผ่าทุเรียนโอเคอยู่นะ
อืม
ใช้ได้ ถึงจะมือใหม่ ถึงจะมี รอยมีดกรีดรอยอะไรบ้าง นิดๆหน่อยๆ ก็ไม่เสียหายนะคะ ภารกิจนี้ถือว่าคุณนพรุษ ผ่าน <laughs> กินน้ำตกเราไม่กินทุเรียนต่อได้เด้อ
บ้า
<laughs> คุณนพรุษผ่านนะคะ นี่ดูชมหน้าคนปอก ยิ้มหน่อยคุณอันนา
ได้กินได้กิน
<laughs> ก็กินได้อ่ะ ก็กินได้อ่ะ นะคะ ทุกคน ถือว่านางทำผ่านนะคะ
แล้วก็ต้องกิน
พูดว่าอะไรนะเมื่อกี้ อะไรนะ
ต้องกิน
<laughs>
ไม่กินก็เสียดาย
นี่นะคะ ลูกนี้ทุเรียนลูกนี้น้ำหนัก4 โล 2 ขีดนะคะ ทุกคน เม็ดเนี่ยอ้วนๆทั้งนั้นเลยหนูนี่นะคะ เม็ดอ้วนๆเลยพี่น้อง โอ้ย บ่อยากสิยั่วกันเนาะ เดี๋ยวสิหาว่าเฮ็ดบาปกันอีกละคุณน่ะ เม็ดอ้วนๆใหญ่ๆเต็มๆอีหลีนี่นะคะ4 โล เราซื้อมาราคาโลละ190 บาทนะคะ ทุกคน เดี๋ยวเรา จะลอง ผ่าดูเม็ดข้างในดูว่าเม็ดเขาจะ มีขนาดใหญ่หรือว่าเม็ดเขาจะ แห้งแค่ไหน ไปดูตอนที่ผ่าเลย นี่นะคะ เราจะผ่าตรงนี้เลย เดี๋ยวไปหามีดก่อนแป๊บหนึ่ง เราจะ ผ่าดูข้างในว่าเม็ด โตๆขนาดนี้เม็ดเขาจะเล็กแค่ไหนนะคะ ภูโตๆแบบนี้ เดี๋ยวเราจะผ่าเม็ดไหนดี ทุกคนเอาอันนี้แล้วกันนะ เดี๋ยวเราจะผ่าดูเม็ดข้างในนะคะว่า เม็ดเขาจะเป็นแบบไหน นี่แหวกเข้าไปเลยนะคะ แหวกเข้าไปเลย ว้าว เบิ้ง เบิ้งเอาโลด เบิ้งเอาโลด พี่น้อง เบิ้งเอา โอ้โห เม็ด รีบนิดเดียวดูเนื้อเขาสิคะ พี่น้องเอ้ย ขอซิมไปได้อดบ่ได้แล้ว ดูเม็ดอย่าง เดี๋ยวเด้อวันนี้สิกินอ่างหนาคนได้พี่น้อง มา เราจะลองชิมดูนะคะ ว่ารสชาติเขาเป็นยังไง เริ่มด้วยชิ้นนี้ก่อน ชิ้นนี้ก่อน ชิ้นนี้ก่อน <laughs> ยั่วก่อน มันมาก หวานน้อยแต่อร่อยมากจริง กลิ่นก็ไม่ค่อยแรง ปกติถ้าแบบนี้กลิ่นหึงเต็มห้องแล้วทุกคน แต่ว่านี่ ไม่มีกลิ่นเลย กลิ่นน้อยมาก แล้วก็รสชาติเขาจะแบบมันมาก มันก็หวานมาก ไม่หวานมากอ่ะพูดผิด มันแต่ไม่หวานมากนะคะ เนียนมากเลย ดูเม็ด ดูความเม็ด แห้งมากเลยเม็ด เนื้อกำลังดีนะคะ กรอบนอกนุ่มใน เนื้อก็ยังเป็นแบบ เนื้อไก่ฉีก อย่าว่ากันเลย อร่อยมาก อีกคำนึง นี่เนื้อไก่ฉีก เนื้อไก่ฉีก ไงล่ะ ให้เพื่อนคนไหนคะ ถ้าเพื่อนคนไหนสนใจนะคะ ทุเรียนภูเขาไฟช่วงนี้ก็กำลังออกกันเยอะเลยนะคะ อยู่ที่ศรีสะเกษ ก็เข้าไปดูตามเพจต่างๆได้นะคะ ช่วงนี้ก็โลละประมาณราคาอยู่ที่180 190 200แล้วแต่ที่นะคะ เพื่อนๆก็เข้าไปหาดูได้เลยเนาะ อันนี้เราก็สั่งจากหน้าสวนเหมือนกัน เขาตัดประมาณวันเสาร์ที่แล้วนะคะ เราก็ทิ้งไว้ประมาณ3วัน ก็มาผ่า ก็จะได้เนื้อนี้นะคะ ทุกคน สำหรับวันนี้ก็ ลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ ขอไปกินทุเรียนก่อนนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะทุกคน ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย